สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกรเริ่มต้นรักครั้งใหม่จะเป็นยังไงเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุดินแค่กับดวงความรักและความสัมพันธ์นะครับของชาวธาตุดินแล้วกรณีที่เราจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่นี้ความรักของคุณจะยั่งยืนไหมสำหรับแฟนใหม่คนรักใหม่คนคุยใหม่นะครับความสัมพันธ์จะเป็นไงมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับและความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนี้นะครับดวงจะชี้นำและนำทางให้คุณในทางไหนสำหรับความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่นะครับในเซตหนึ่งนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหรือว่ากรณีเรื่องของความรักเองเนี่ยชาวธาตุดินเนี่ยแอบจะเหนื่อยๆนะครับสำหรับด้านความสัมพันธ์นิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราหวังไว้เท่าที่ควรนะครับคนที่ตรงใจคนที่ตรงสเปคนะครับคนที่ตรงในแบบอุดมคติของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงไปอย่างนั้นเหมือนที่ใจเราคาดหวังไว้นะครับเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยตรงใจอยู่สักประมาณ 40% เท่านั้นเองนะครับด้านภาวะความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเรามองคิดว่าอนาคตปรับเปลี่ยนกันได้แก้ไขกันได้พัฒนากันได้ผมมองว่าคุณเปิดโอกาสให้กับเขานะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับรักครั้งใหม่นะครับหรือคนคุยใหม่ความสัมพันธ์ใหม่นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับแต่ถามว่าตรงใจตรงสเปคนะครับนิสัยเข้ากันได้ไหมผมให้ 40% เท่านั้นเองสำหรับความสัมพันธ์แต่ถามว่าอนาคตสำหรับคนคนนี้เองแล้วถ้าเป็นกรณีเริ่มต้นรักครั้งใหม่ผมตอบเลยว่าสมหวังและเป็นรักในอนาคตสำหรับคุณครับเซตสองครับเป็นไงบ้างนะครับเริ่มต้นรักครั้งใหม่จะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับในเซตสองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงความสัมพันธ์นะครับและดวงความรักเองเนี่ยดูเข้าที่เข้าทางนะครับดูเป็นตัวของตัวเองคุยกันได้ง่ายนะครับเข้าใจในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมพัฒนาต่อพร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับความรักนะครับแล้วก็มุมมองด้านความสัมพันธ์ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับใจนะครับคุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในใจนะครับเพราะคุณกับเขาอยู่ในระดับเดียวกันฐานะเดียวกันความรู้ความสามารถเดียวกันอายุไล่เลี่ยกันนะครับไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปเลยทำให้การคุยข้อตกลงนะครับการพูดคุยนะครับคำมั่นสัญญานะครับหรือว่าการพูดเพื่อตกลงเชิงความสัมพันธ์เป็นผลในเชิงบวกนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าการให้โอกาสของชาวธาตุดินสำหรับเขาคนนี้ที่เข้ามาใหม่นี้ผมตอบเลยว่าจะทำให้รักยั่งยืนมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ดีและตอบโจทย์นะครับเส้นท้ายครับเป็นไงบ้างนะครับเริ่มต้นรักครั้งใหม่จะเป็นยังไงสำหรับชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรครับในเส้นท้ายครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงความสัมพันธ์นะครับและดวงความรักเองเนี่ยค่อนข้างเด่นนะครับอย่างผมบอกไปนะว่าสมหวังแบบ 100% อยู่แล้วสำหรับความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและถาวรนะครับมองการไกลสำหรับความรักได้เป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆนะครับเขารับในความเป็นตัวคุณได้อย่างดีพร้อมที่จะพัฒนาต่อมองทิศทางอนาคตร่วมกันพร้อมสร้างชีวิตคู่มองทิศทางความสัมพันธ์ในรักระยะยาวนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับชาวธาตุดินกรณีที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่นะครับเริ่มต้นกับแฟนใหม่คนคุยใหม่นะครับสถานะใหม่ๆสำหรับชีวิตก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี มากๆสำหรับชาวธาตุดินนะครับเพราะจะเจอคนดีเจอคนที่ใช่นะครับและคนที่ตรงใจนะครับพร้อมพัฒนาต่อและแก้ไขส่วนที่บกพร่องร่วมกันในอนาคตครับ